สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงเรื่องการงานและการเงินนะครับ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมของทุกราศีเนาะ เอ่อ จะเปลี่ยนรูปแบบการดูนิดนึงนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการ pick a card แล้วเนาะ การเลือกไพ่เอานะครับ ดูได้ทุกราศีเลยเนาะนะครับ เอาละเดี๋ยวมาดูการเนาะ การงานการเงินระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยนะครับ ขอให้ทุกท่านเนี่ยตั้งจิตเลือกเอากองใดกองหนึ่งเนาะ มีอยู่สามแถวเนาะ แถวบนแถวล่างก็แถวแถวท้ายนี่ห้อยมาสองสองชุดนะ พอดีขอโทษทีพอดี ค่ะตั้งกล้องเก็บไม่หมดนะครับ ครั้งนี้ต้องขออภัยด้วยเนาะ เอาละ ตั้งจิตแล้วเลือกมากองใดกองหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าวันที่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤษภาคมเนี่ย เอ่อ การงานและการเงินจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เลือกแบบไม่ต้องลังเลเนาะ อ่ะสำหรับใครเลือกได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันเนาะ ไพ่ชุดแรกก่อนแล้วกันนะครับ ไพ่ชุดแรกหนึ่งถึงสิบห้าเป็นยังไงบ้างเนาะ การงานหนึ่งถึงสิบห้าพฤษภาคมนะครับ ใครเลือกไพ่ชุดนี้นะ การงานช่วงแรกเนี่ยต้นต้นเดือนจะมีปัญหานิดนึงนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ย ปัญหาจะเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลย ติดต่ออะไรก็ไม่ได้ คาดหวังอะไรก็ไม่สำเร็จ ท่านใดจะไปหางานจะติดต่อลูกค้า ไม่ค่อยเป็นได้ตามคาดคิด แต่ยังดีหน่อยว่าดวงคุณน่ะยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์ แต่ตัวคุณต้องระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงเนาะ อารมณ์ช่วงนี้จะค่อนข้างหงุดหงิด อืม ค่อนข้างไม่ อารมณ์เสียเลยแหละในช่วงนี้ ฉะนั้นต้องระมัดระวังอารมณ์นิดนึง ทุกอย่างจะผ่านไปได้โดยการที่ฟังคำจากผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็ทำพยายามปรับอารมณ์ให้มันค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เรื่องการเงิน การเงินช่วงนี้ก็ค่อนข้างติดขัดเหมือนกัน แต่ยังโชคดีว่ามันยังมีพลังงานที่ดีหนุนส่งในเรื่องการเงินอยู่ ถึงติดขัดยังไง คุณยังมีพอใช้จ่ายอยู่นะ ยังมีเหลือ เอ่อ ยังมี เหมือนแม้รายจ่ายมันเข้ามา แต่เงินใช้ก็ยังมีให้มัน เอ่อ เอาไปจ่ายอยู่ มันเป็นลักษณะนั้นนะครับ นะ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูชุดที่สองเนาะ มาสำหรับใครเลือกไพ่ชุดที่สองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าเป็นยังไง เอ่อ ไพ่ชุดที่สองเนี่ย การงานการเงินนะครับ ช่วงนี้ค่อนข้างคล่องตัวแหละนะครับ แต่ว่าจะล่าช้านิดนึง คาดหวังอะไรเนี่ยมันได้ไหมมันได้ แต่ต้องรอนิดนึง จะทำอะไรก็ช้า รอออเดอร์จากลูกค้าก็ช้า ช้าลูกค้ารับปากแล้วก็ไม่มาสักที เออ เจ้านายจะให้โปรเจกต์อะไรก็ช้า ช้าไม่ได้สักที ท่านใดรอเงินก็ค่อนข้างช้านิดนึง แต่มันได้ไหมมันได้อยู่นะครับ ช่วงนี้เนาะ ถือว่าจัดการได้ค่อนข้างดีเลยแหละนะครับส่วนในเรื่องการเงินล่ะ ฮะ การเงินเนี่ย ถามว่ามีเงินไหม เราว่ามองคุณว่าคุณยังมีเงินอยู่ เงินใช้จ่าย เงินใช้สอย แต่ช่วงนี้มันจะมีคนมาพึ่งพา เหมือน ถ้าไม่โดนพึ่งพาก็ต้องเป็นหน้าที่ เอ่อ ความรับผิดชอบที่คุณต้องจ่ายนะครับ มันเป็นลักษณะนั้นเนาะ แต่การเงินก็ยังไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ คุณค่อนข้างระมัดระวังเรื่องการใช้เงินอยู่ แล้วช่วงนี้บางท่านบางคนนะที่เลือกไพ่ชุดนี้ อยากจะเอาเงินไปลงทุนทำอะไรด้วย ถามว่าลงทุนได้ไหม ถือว่าลงทุนได้ แต่ต้องเป็นช่วงปลายปีนะครับนะ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูชุดที่สามเนาะ ชุดที่สามการงานเป็นยังไงบ้างเนาะการงานค่อนข้างคล่องตัวไหมก็ถือว่า คล่องตัวแหละแต่คุณยังไม่พึงพอใจคุณอยากได้มากกว่านี้คุณอยากมีให้มันดีกว่านี้อยากได้ออเดอร์มากกว่านี้อยากให้ลูกค้าให้เจ้านายชมมากกว่านี้อยากได้ อยากให้เจ้านายปรับตำแหน่งมากกว่านี้มันมีความอยากให้มันได้มากกว่านี้อยู่แต่มันเป็นได้ดังใจไหมยังไม่เป็นได้ดังใจบางท่านบางคนเนี่ยพอหลายๆอย่างไม่เป็นไม่เป็นได้ดังใจเนี่ย คนที่ไพ่เรื่องคนที่เลือกไพ่ชุดนี้บางท่านเนาะอยากออกไปหางานใหม่ๆเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ไพ่บอกว่าให้ใจเย็นๆไว้ก่อนอยู่ไปก่อนเนาะใจเย็นๆก่อนอย่าเพิ่งหุนหันพลันแล่นในช่วงนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวพลังงานดีๆเนี่ยในช่วงประมาณอีกเดือนสองเดือนเนี่ยมันจะเข้ามาแล้วถ้าอีกเดือนสองเดือนมันเข้ามาเนี่ยน่าจะดีขึ้นส่วนเรื่องการเงินหลักการเงินก็เออค่อนข้างตึงๆนิดนึงนะครับเพราะรายจ่ายคุณเยอะๆค่านู่นค่านี่ค่าจีปาถะค่าภาษีสังคมเยอะแยะไปหมดเลยแต่ถามว่ามันเพียงพอไหมมันก็ไม่ค่อยพอหรอกเพราะว่า มันไม่ค่อยพอจากเพราะเกิดจากกิเลสของตัวเรานะอันนี้ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับนะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูชุดต่อไปเนาะชุดที่สี่นะครับ อ่าไพ่ชุดที่สี่เนี่ยการงานแถวบ้านมาถามว่าถือว่าช่วงนี้เจรจาอะไรก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จแต่ระวังนิดนึงการงานทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแต่ระวังเรื่องลูกค้าผิดนัดเจ้านายไม่รักษาคำพูดเพื่อนร่วมงานฝากอะไรไว้ก็ไม่ทำให้มันจะเป็นความ เอ่อผิดพลาดเกิดขึ้นฉะนั้นช่วงนี้ทำอะไรได้ทำเองแล้วก็อย่าไปคาดหวัง จากคำสัญญาคำรับปากนะครับจากผู้ใดผู้หนึ่งนะเพราะว่ามันจะไม่เป็นตามนั้นเลยแต่เรื่องงานเนี่ยถือว่าไปได้ค่อนข้างโอเคแหละนะครับนะส่วนเรื่องการเงินล่ะการเงินเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะแยะคือคุณจะตกวิตกกังวลไปล่วงหน้าค่านู่นค่านี่แม่งจะพอใช้หรือเปล่าค่าอะไรเยอะแยะหมดเลยแต่ไพ่ว่าใจเย็นๆมันพอใช้อยู่เดี๋ยวมันจะมีอะไรคลี่คลายเข้ามาฉะนั้นอย่าไม่ต้องวิตกกังวลไปล่วงหน้าคิดแค่คิดแค่ตอนนี้ก่อนไอ้เรื่องอนาคตเดี๋ยวว่ากันอีกทีเพราะยังไงมันผ่านไปได้อยู่แล้วนะครับนะ อ่ะไพ่ชุดที่ห้าเนาะ ไพ่ชุดที่ห้าการงานการเงินเป็นยังไงการงานก่อนเนาะการงานเนี่ยค่อนข้างถามว่า มันได้ดังใจไหมคือจริงๆมันก็ยังไปได้ดีอยู่แต่เพียงแต่ว่ามันจะไม่ค่อยได้ดังใจคุณนะ ปัญหาจากเจ้านายปัญหาจากลูกน้องปัญหาจากเพื่อนร่วมงานมาทำให้ค่อนข้างติดขัดใครทำอะไรก็ไม่ถูกหูถูกตา ไม่ค่อยถูกอารมณ์แม่งมาขัดฉันจังเลยฉันจะทำอะไรก็มาขัดจังเลยเนี่ยลูกค้าจะเสนออะไรไปก็ขัดจังเลยนะมันเป็นลักษณะนี้อยู่แต่ถามว่าไปได้ไหมถือว่าไปได้อยู่นะไปได้เรื่อยๆเลยนะครับนะส่วนเรื่องการเงินล่ะการเงินเนี่ยโอ้โหภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนี่ค่อนข้างเยอะมากใช้ค่าจ่ายค่านู่นค่านี่แต่คุณยัง control ได้อยู่ยังถือว่ายังโชคดียังยังจัดการได้อยู่ในตรงจุดนี้นะครับ ไพ่ชุดที่หกเนาะการงานเป็นไงการมาการงานช่วงนี้ค่อนข้างสิ่งที่รอคอยไว้สิ่งที่ตั้งตารอไว้เนี่ยค่อนข้างได้ตามนั้นนะมีสิ่งดีๆเข้ามาบางท่านบางคนรอลูกค้ารอโปรเจกต์รองานใหม่ๆจากเจ้านายจากใครก็แล้วแต่เนี่ยจะได้ท่านใดรองานใหม่ๆก็จะมีข่าวดีเข้ามาเหมือนกันถึงไปสมัครหลายที่อ่ะไม่ได้ที่แรกก็ได้ที่สองที่สามแล้ววะนะช่วงนี้นะครับก็ถือว่ามีข่าวข่าวดีเรื่องเกี่ยวกับการงานเข้ามาแล้วก็ไปได้ค่อนข้างดีด้วยซ้ำ แล้วการเงินล่ะเนาะการเงินการเงินเนี่ยค่อนข้างจริงๆการเงินค่อนข้าง อาจจะมีเงินไม่ค่อยมากเท่าไหร่เนาะแต่ยังคุณยังค่อนข้างพึงพอใจอยู่ยังยังพอใช้อยู่ต้องบอกอย่างนั้นเป็นการพอใช้เรื่องของการเงินมากกว่านะครับนะถึงมีไม่เยอะอะพอใช้ไม่เป็นไร มาดูไพ่ชุดเอ่อที่เจ็ดนะครับ ไพ่ชุดการงานเนี่ยระวังนิดนึงช่วงนี้จะมีปัญหาปะทะกับคนรอบๆตัวระวังมีปัญหามีคำพูดมีการใส่อารมณ์เกิดขึ้นช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์เป็นพิเศษในเรื่องการงานไม่งั้นคุณได้ปะทะกับเจ้านายปะทะกับลูกค้าปะทะกับทางเพื่อนร่วมงานแน่นอนฉะนั้นฉะนั้นถ้าอยากให้ เออสุดท้ายมันก็ผ่านไปได้อยู่ดีเนาะถึงปะทะยังไงแต่ถ้าเกิดไม่ปะทะได้ก็ดีเนาะต้องบอกอย่างนั้นส่วนการเงินหลักการเงินถือว่ายังมีอยู่แต่ว่าคุณจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในอนาคต ค่านู่นค่านี่แม่งจะฉันวางโปรเจกต์เอาไว้ฉันอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยคุณจะมีความวิตกความเออกังวลประมาณนี้ขึ้นสิ้นเดือนนี้มันจะพอค่าใช้จ่ายที่ฉันต้องจ่ายหรือเปล่านะนะมีความวิตกกังวลอยู่นะครับในช่วงนี้ มาดูชุดที่แปดเนาะต่อไป ไพ่ชุดที่แปดช่วงนี้การงานเนี่ยนะครับค่อนข้างมีการแข่งขันกันสูงมากๆเลยเนาะค่อนข้างมีการปะทะคารมเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานคนใกล้ตัวหรือทางลูกค้าเกิดขึ้นฉะนั้นช่วงนี้พยายามนิดนึงนะจริงๆก็ไปได้แหละเนาะจริงๆพลังงานดีมันมาหนุนนำอยู่ต่อให้ปะทะยังไงสุดท้ายก็ออกมารูปแบบค่อนข้าง ค่อนข้างไปได้ดีนะครับยังถือว่าโชคดีพลังงานดีมาหนุนถ้าเกิดไม่มีพลังงานดีมาหนุนเนี่ยจะเป็นการทะเลาะแล้วก็มีเอ่อมีการแตกหักเกิดขึ้นด้วยซ้ำนะก็ถือว่าโชคดีไปส่วนการเงินล่ะการเงินเนี่ยค่อนข้างเป็นไปตามเป้าคุณคาดหวังอะไรเนี่ย มันค่อนข้างเป็นไปตามนั้นแต่มันจะเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ มาดูไพ่ชุดที่เก้านะครับ ไพ่ชุดที่เก้าเนี่ยการงานค่อนข้างมีปัญหาไหมมีปัญหาแต่ว่าด้วยความสามารถด้วยอะไรหลายอย่างของคุณเนี่ยมันทำให้มันสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้นะครับค่อนข้างเหนื่อยอะประสบประสบความสำเร็จไหมประสบความสำเร็จผ่านไปได้ไหมผ่านไปได้แต่จะเหนื่อยนิดนึงเนาะคือชุ่นคอมากๆเลยเนาะนะครับใช้เรื่องชุดนี้แต่การเงินล่ะการเงินถือว่ามีอยู่ไหมมีอยู่แต่ช่วงนี้การเงินจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะคุณยังไม่ค่อยอยากใช้เงินเท่าไหร่นะจะไปโฟกัสเรื่องการงานเรื่องส่วนตัวเรื่องนู้นเรื่องนี้มากกว่าการเงินคุณจะค่อนข้างแบบเฉยๆนะมีเงินไหมมีนะครับ ไพ่ชุดที่สิบเนาะเป็นยังไงบ้างดูกัน ใครเลือกไพ่ชุดนี้นะ การงานค่อนข้างมีปัญหาเลย ผิดนัด ผิดนัดไม่ได้เป็นตามเป้า เรา เราบางทีเราก็ผิดนัดเองด้วยนะ เป็นนัดลูกค้าไว้นะ เจ้านายไว้ แล้วก็ผิดนัด มันเป็นลักษณะที่เกิดขึ้น ฉะนั้นช่วงนี้เรามาระวังเรื่องเวลานิดนึง แต่ก็ มัน มัน มันอยู่นอกเหนือวิ เอ่อ วิสัยของคุณอะนะครับ คุณทำอะไรไม่ได้ มันจะมีแบบว่าปัจจัยภายนอกมาบีบบังคับให้คุณผิดเวลาเกิดขึ้น หรือ ลูกค้านะ ผิดเวลาต่อคุณ มันเป็นลักษณะนี้เกิดขึ้น ก็ไม่เป็นไรเนาะ การงานมันค่อนข้างไปได้แหละ แต่ค่อนข้างคาดหวังอะไรไม่ค่อยเป็นไปตามนั้นเท่าไหร่นะครับ เพราะจะมีการผิดนัดผิดเวลาเกิดขึ้น ส่วนการเงินล่ะ การเงินช่วงนี้ก็ค่อนข้างหมุนเงินนิดนึง ถามว่าหมุนผ่านไหมผ่านไม่ได้ แต่ค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงช่วงนี้นะครับ แต่คุณก็ยังมีแรงในการหมุนเงินอยู่เนาะ อ่า ไพ่ชุดที่สิบเอ็ดเนาะ เป็นยังไงบ้างนะ ไพ่ชุดที่สิบเอ็ดเนี่ยถามว่าค่อนข้างโชคดีตั้งแต่ดูมาเนี่ยไพ่นี้ค่อนข้างดีนะครับ คือทำงานอะไรเหนื่อยหน่อย แต่ประสบความสำเร็จไหมค่อนข้างประสบความสำเร็จ มีสิ่งดีๆเข้ามานะ มีเอ่อเจ้านายช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูเอ่อลูกค้าลูกค้าก็ชื่นชม มันเป็นลักษณะนี้เกิดขึ้น ถือว่าการงานค่อนข้างค่อนข้างดีเลยแหละ ส่วนเรื่องการเงินล่ะ การเงินเนี่ยแปลกอย่างนึง การงานดีแต่การเงินค่อนข้างมีเงินอยู่ไม่มีแต่มันไม่ได้เยอะหรือมากมายเพียงพอเท่าไหร่นะครับ เพราะรายจ่ายคุณน่ะมันค่อนข้างเยอะมากมากกว่ารายรับ ฉะนั้นถามว่ามีเงินอยู่ไหมมีอยู่เนาะ แต่มันยังไม่ค่อยเพียงพอเท่าไหร่ แต่ว่าด้วยพื้นพื้นพลังงานที่ค่อนข้างดีเนี่ย มันทำให้มันสามารถผ่านไปได้อยู่นะครับ แต่ระวังไพ่คนที่เลือกไพ่ชุดนี้ระวังช่วงช่วงปลายเดือนนิดนึงเนาะ เผื่อเหลือเผื่อขาดไปด้วยนะครับ เผื่อจะมีปัญหาช่วงปลายเดือน อ่ะไพ่ชุดสิบสองเนาะ เป็นยังไงบ้างเนาะ ชุดที่สิบสองการงานค่อนข้างมีปัญหา บางท่านบางคนอยากเปลี่ยนงานด้วยซ้ำ บางท่านบางคนเบื่อและงานที่ทำอยากไปหางานใหม่ๆนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครใครจะเปลี่ยนงานช่วงนี้ ช่วงนี้จะเงียบนิดนึงนะ ไม่ค่อยเป็นไปตามนั้น แต่แปลอย่างหนึ่งใครที่เปลี่ยน ใครที่ไปสมัครงานใหม่ๆก่อนหน้านี้มาแล้วอะนะ ก่อนที่จะมาดูเนี่ย ไปสมัครไปนู่นไปนี่มาแล้วเนี่ย มันจะมีการเรียกตัวเกิดขึ้น ถือว่าค่อนข้างโชคดีเลยนะครับ ถือว่าขยับตัวเร็วก็โชคดีไปเนาะ การงาน แต่ก็ถ้าเกิดใคร แต่ถ้าเกิดบางท่านบางคนอ่ะ อุ๊ย ผมไม่ได้หางาน หนูไม่ได้หางาน ช่วงนี้การงานค่อนข้างหืดขึ้นคอนิดนึงนะครับ แต่ยังผ่านไปได้ไหม ผ่านไปได้ เพราะพลังงานดีมันจะมาช่วงหลังประมาณ สิบหก สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็การเงินล่ะ การเงินถือว่ายังค่อนข้างมีอยู่ เพราะคุณน่ะวางแผนการเงินค่อนข้างดี มันมีเงินเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้อยู่ ฉะนั้น ถึงมีปัญหาเรื่องอื่น แต่การเงินยังค่อนข้างค่อนข้างคล่อง ยัง ยังมีอยู่ มีกินมีใช้คล่องตัวอยู่นะครับ ไพ่ชุดที่สิบสามเนาะ ไพ่ชุดที่สาม การ เอ่อ การงานการเงินเป็นยังไง การงานค่อนข้างเป็นไปตามนั้นแหละ แต่ แต่ค่อนข้างเบื่อ คุณจะมีความเบื่อเรื่องงานนิดนึงนะครับ งานไปได้ไหมไปได้ แต่จะมีความเบื่อหน่ายมากๆเลย มีความเซ็งความเบื่อ แต่มันดันไปได้นะ แล้วส่วนของการเงินล่ะ การเงินค่อนข้างมีปัญหารายจ่ายยุบยิบ ยิบย่อย ยุบยิบมาเยอะแยะ ให้คุณต้องใช้ ให้คุณต้องเสียตลอดเวลา แต่ก็ยัง เอ่อ ยังสามารถใช้จ่ายได้อยู่ ยังมีเงินเพียงพออยู่นะครับ ไพ่ชุดที่สิบสี่เนาะชุดสุดท้าย ไพ่ชุดที่สิบสี่การงานเป็นยังไงการงานเนี่ยช่วงนี้นะค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงทำอะไรก็ค่อนข้างมีปัญหาแต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนมันทำให้คุณสามารถฝ่าฟันไปได้ช่วงนี้จะได้ดีเพราะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคนที่อายุมากกว่าเพื่อนร่วมงานเจ้านายหรือลูกค้าเนี่ยให้การช่วยเหลือคุณจนคุณสามารถฝ่าฟันบางทีก็ไม่เกี่ยวกับงานหรอกคนรอบๆตัวคุณมาช่วยคุณนะเรื่องการงานทำให้คุณผ่านไปได้ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยค่อนข้างกระเป๋าเบานิดนึงแต่คุณก็ยังไม่มีปัญหาเพราะช่วงนี้คุณยังไม่มีเรื่องใช้เงินมันทำให้คุณสามารถเออถึงเงินช่วงนี้จะไม่มีก็ไม่เป็นไรฉันยังไม่ไม่มีเรื่องต้องใช้จ่ายมันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างสบายใจในเรื่องการเงินไปนะครับ ก็จบการดู Pick a Card แล้วเนาะต่อไปนี้จะเปลี่ยนเป็นรูปแบบเออแบบนี้แล้วนะครับไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ดูแบบเดิมแล้วเนาะที่เป็นแยกราศีให้นะครับต้องขอโทษด้วยเนาะถ้าเกิดใครชอบแบบเดิมแต่ว่าขออนุญาตเปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะนะครับก็จบแล้วเจอกันใหม่นะครับก็นู่นเลยเนาะสิบหก สิบเจ็ดนะพฤษภานะครับก็คลิปนี้การงานการเงินลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ